ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมได้กล่าวถึงข้อกังขา และข้อกังวลในการรับรองผลการเลือกตั้งของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่ในขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจน และยังมีข้อร้องเรียนจากหลายฝ่ายต่อเนื่อง ซึ่งตนเองก็ได้เฝ้าติดตามและสอบถามคนรู้จักที่อยู่ในวงการและมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายในการเลือกตั้งยอมรับว่ามีความกังวลเรื่องการรับรองผลการเลือกตั้งของกกต.มากกว่าการจะพูดคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล เพราะมีความหมิ่นเหม่ว่าจะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ทั้งตั้งสมมุติฐานว่าหากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเกิดเป็นโมฆะไม่สามารถรับรองผลการเลือกตั้งได้จะยิ่งสร้างความโกลาหล แล้วจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที ยืนยันว่าพรรคกล้าธรรมมีความพร้อมหากจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ เพราะหากต้องมีการนับคะแนนใหม่มันเสียเวลา พร้อมย้ำว่าหากสังเกตแววตาของตนเองจะรู้ว่าไม่ได้กังวลเรื่องของการร่วมจัดตั้งรัฐบาล แต่กังวลผลการเลือกตั้งมากกว่าส่วนกรณีที่กกต.มีมติให้มีการนับคะแนนใหม่ในเขตพื้นที่บ้านเกิดของตนเอง คือพะเยาเขตหนึ่งยืนยันว่าประเด็นนี้ไม่มีเรื่องต้องกังวล และมีการพูดคุยหากมีการนับคะแนนใหม่ในเขตอื่น ก็อาจจะได้สสเพิ่มอีกหลายเขต ส่วนคำถามที่บอกว่าได้มีการพูดคุยกับนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมแล้วหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าได้มีการพูดคุยกันแล้ว และนางนฤมลก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกับนายอนุทินที่จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้ กรณีที่มีท่าทางที่เคร่งเครียดนั้น ร้อยเอกธรรมนัสสอบถามไปยังนางนฤมลแล้ว และได้รับคำตอบว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ มีแต่หน่อไม้ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน